สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศี เมษลัคนาเมษนะคะ อันนี้ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน ชาวราศีเมษนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ ครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไร การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ตรงหรือไม่ตรงอย่างไร อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจจนกว่า จะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือดูเป็นแนวทาง ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปพร้อมกันนะคะ ความรักชาวราศีเมษ ลัคนาเมษค่ะ ความรักชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เป็นไพ่ราชาถ้วย เป็นไพ่หลักเมนหลัก ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้นะคะ มีทั้ง มีทั้งความใจเย็น นะคะ มีทั้งความใจเย็นและมีความมุ่งมั่น อยู่ในตัวนะคะมีความรู้สึกว่า ความสำเร็จ ที่รออยู่ แต่คุณรู้สึกใจร้อนนะคะหรือว่า อันนี้แม่หมอขอพูดพื้นดวงก่อน ความรู้สึกใจร้อนความรู้สึกที่ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความ สัมพันธ์นะคะระหว่างเรากับเขาเนี่ย ใจหนึ่งก็เหมือนใจ หนึ่งก็พยายามที่จะ มุ่งมั่น นะอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก หรือว่าเป็นค่อนข้างที่จะจริงใจ แต่ไพ่ดาบล้อมตัวก็ระมัดระวังความใจร้อนของตัวเองด้วยบางครั้งความมุ่งมั่นของตัวเองมากเกินไปนะคะมันอาจจะทำให้เรื่องราวหรือว่าเกิดการมีปากเสียงมีเรื่องราวที่ต้องทะเลาะหรือว่าความไม่เข้าใจ มันเหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีเมษตอนนี้มันมีทั้งความใจเย็นมีทั้งการช่วยเหลือมีทั้งความรู้สึกดีๆและในขณะเดียวมีความรู้สึกที่ใจร้อนกึ่งหนึ่งนะคะมีความอยากจะ บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องปี๊ดเข้ามาเนาะคุยกันอยู่ดีๆก็อาจจะปี๊ดขึ้นมาได้เกิดปัญหาที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นก็ระมัดระวังความใจร้อนในส่วนหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกดีๆสามถ้วยรออยู่คือความสำเร็จความสุขความมุ่งมั่นนะคะอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปได้ดีแต่อย่านะคะบางทีก็ใจร้อนมากเกินไปมันก็จะทำให้เสียได้เช่นเดียวหรืออารมณ์ปูดขึ้นมาร้อนขึ้นมาหรือเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จะทำให้มันเกิด อัศวินถ้วยนะคะพยายามที่จะค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์จะดีกว่านะถ้าบางครั้งบางอย่างเราอรุ่มอร่วยด้วยและบางครั้งมันเป็นไปได้ยากเราก็ต้องใจเย็นๆ ที่จะ รักษาความสัมพันธ์นะคะเป็นภาพโดยรวมนะคะ ไพ่หกดาบมันเกิดขึ้นไพ่หกดาบก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาหรือว่าเกิดการ ด้วยความใจร้อนของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะทำให้ อาจจะมีเรื่องราวที่เป็นบาดแผลกันไป ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้ ความสัมพันธ์ความรู้สึกของคุณยังมีความจริงใจให้กันและกันอยู่ ไพ่ถ้วยค่อนข้างที่จะเข้ามาเป็นหลายใบเหมือนกัน ไพ่ถ้วยนะคะพิจิกมีนกรกฎมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางท่านนะ อาจจะ มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันหรือความไม่เข้าใจก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมา กลับมาเข้าใจกันมากขึ้น หรือเกิดความขัดแย้งความคิดเห็นที่ต่างกัน แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเข้าใจปรับความเข้าใจ ไพ่ถ้วยไพ่10เหรียญไพ่1เหรียญมีเกณฑ์ที่จะทำให้ความรักของคุณสมหวังกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ในบางท่านชาวราศีเมษอาจจะก่อนหน้านี้เกิดความใจร้อนหรือว่าไปห่วงใยเขามากเกินไปหรือทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่องที่ทำให้คุณทะเลาะกันหรือความหึงหวงก็เกี่ยวข้องนะคะเมษนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยนะถ้าหากต่างคนต่างมีปัญหาหรือนิ่งกันไปตอนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาแต่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะใจเย็นๆในการที่จะขอคืนดีหรือ เปิดใจรับฟังจะดีกว่า ไพ่สี่ ดาบ ไพ่ สี่ดาบไพ่ เก้าไม้เท้าแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ นะในบางท่านตอนนี้อาจจะต่างคนต่างอาจจะมีปัญหากันอยู่ ถ้าหากมีปัญหากันอยู่ก็แปลว่าต่างคนต่างคิดถึงกันแต่นะคะมันต้องใช้ความพยายามที่จะปรับความเข้าใจหันหน้ามาคุยกันใช้ความจริงใจระหว่างคนสองคนที่จะหวนกลับมาหากันสำหรับเมษที่มีปัญหาหรือว่าเกิดความใจร้อนของฝ่ายชาวราศีเมษเองที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือความไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะคะดังนั้น มีเกณฑ์ที่จะกลับมาแต่คุณต้องแสดงความจริงใจที่จะทำให้เขาคืนกลับมาได้อีกครั้ง นะคะลองพยายามใจเย็นค่อยๆไต่ตรองค่อยๆพิจารณานะในการแก้ไขปัญหาหรือการปรับความเข้าใจในครั้งนี้ด้วยคุณสามารถที่จะหวนคืนมาได้แน่นอนแต่ก็ต้อง ใจเย็นๆและให้โอกาส เขาด้วยนะคะถ้าเราไปทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกเดินจากเราไปก็มีเกณฑ์ที่ว่าเราต้องพยายามดึงเขากลับมาแต่ก็ต้องใจเย็นที่จะให้โอกาสกันและกัน ก็มีเกณฑ์กลับมา ต่อไปเรามาดูไพ่เขาไพ่เรานะคะ ความรักชาวราศีเมษแม่หมอแบ่งไพ่เขาไพ่เรา แม่หมอแบ่งไพ่เป็นด้านล่าง เป็นชาวราศีเมษด้านบนเป็นคนที่เข้ามาคุยกับชาวราศีเมษ กรณีที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรอันนี้ชุดหนึ่งและในขณะเดียวกันนะคนโสดนะคะที่กำลังคบคุยอยู่ก็เดี๋ยวแม่หมอก็จะอ่านคนโสดด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาด้วย ก็อาจจะอ่านในชุดเดียวกันแต่อ่านโดยรวมนะคะ <coughs> เขาคิดอย่างไรค่ะสำหรับชาวราศีเมษด้านล่างเป็นชาวราศีเมษด้านบนคือเขาคนนั้นนะคะตอนนี้เขาคิดอย่างไรถ้าหากก่อนหน้านี้เรามีปัญหากัน เด็กถือเหรียญนะคะเด็กถือเหรียญ5ถ้วย Five of Cups Page of Pentacles แล้วก็5ดาบ เด็กถือไม้เท้า Temperance ชุดนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับชุดแรก นะคะเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไร <coughs> แต่ก็ต้องมีขออภัยนะคะสำหรับเสียงรอบข้างสำหรับเสียงนกเสียงอะไรรอบตัวนะคะแล้วก็เสียงแม่หมอไอด้วยนะคะก็ ต้องขออภัยหากรบกวนนะคะ ไพ่เขาคิดอย่างไรไพ่เราคิดอย่างไร ไพ่เขามีเด็กถือไหมถือเหรียญ นะคะแล้วก็5ถ้วย จริงๆแล้วเขาอยากจะเริ่มต้นกับเราอยากสานความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเองเช่นเดียวกันนะคะเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเอง มีพลังงานของ การไม่ยอมนะคะ รักตัวเองนั่นแหละนะอีโก้อะไรอย่างนี้นะคะก็มีบ้างที่ ไม่ได้เป็นตัวฉันมันก็เป็นมากมากเกินไปในตัวเขาก็มีนะ การเริ่มต้นอยากคุยกับเราอยากสานความสัมพันธ์กับเรา อันนี้ก็มีเขาก็อยากคุยกับเรานี่แหละ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ย เด็กถือไม้เท้ามันเป็นการเริ่มต้นทั้งหมดเลย นะ หรือว่ากำลังประคับประคองความสัมพันธ์เข้ามาคุยกับเรา หรือว่าสานความสัมพันธ์ที่ดีกับเรากับชาวราศีเมษ ห้าถ้วยแต่เขารู้สึกผิดหวัง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร ในตัวเขาเช่นเดียวกันนะเขาอาจจะเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปอีโก้หรือพลังงานที่แบบ ในความเป็นตัวเขาก็อาจจะมีค่อนข้างที่จะมาก แต่การเริ่มต้นกับใครสักคนหรือการสานความสัมพันธ์กับใครสักคนที่จะต้องมา balance หรือว่าการที่จะต้องมาคุยมาเอาใจหรือว่า ปรับความเข้าใจเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยก็ค่อนข้างยากสำหรับเขา ไพ่ของเราเป็นเด็ก ไพ่ของเราเป็น Magician นะคะตำแหน่งนี้เป็นไพ่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างแม่หมอให้เป็นชาวราศีเมษ Magician มี Queen of Cup ราชินีถ้วย ห้าถ้วย ราชินีเหรียญ ไพ่สองใบนี้มี ทั้งเขาและเรา ไพ่ห้าถ้วยมีทั้งเขาและเรา เราอาจจะมีความคิดของเราเช่นเดียวกันมีความคาดหวังในความรัก เราพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ พยายามที่จะจัดการ หรือว่า พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ อยากจะให้มันเป็นอย่างที่เราคิด แต่นะคะมันเป็นไปได้ยาก ไพ่ของเราเป็น10ดาบพร้อมกับเป็นเดอะมูนเข้ามา ผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเมษเลยนะคะ เราอาจจะไปคาดหวังตรงนี้แหละนะบางครั้งเราอาจจะรักเขามากห่วงใยเขามากนู่นนี่นั่นกับเขามากเกินไป แต่บางครั้งเขาอยากจะสานความสัมพันธ์ แต่ตัวเขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง อาจจะเป็นโลกส่วนตัวสูงก็ได้ หรือความรักความชอบของเขามีของเขาอยู่เอกลักษณ์ในตัวเขามีนะคะทำให้วันเวลาผ่านไปทำร้านเวลานะเป็นไพ่ห้าเหรียญ ทำให้ฝ่ายชาวราศีเมษอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินออกมาหรือรู้สึกว่าพอแล้วจบแล้วนะในสิ่งที่เรามอบเข้าให้เขามากเกินไป เขาไม่ได้สนใจเราเลยนะคะ เมษก็อาจจะถอยห่างออกมาสำหรับเขาเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาผิดหวังในสิ่งที่เขาเป็นไป บางครั้งเขาก็เป็นตัวของตัวเองมากเกินไป บางครั้งอาจจะรักอิสระอยากจะนู่นนี่นั่น บางทีในตัวของเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่เขาเหมือนกับพยายามที่จะค่อยๆสร้างนะคะ เขาก็อาจจะเหมือนกับประคับประคองความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเริ่มต้น ดังนั้นนิสัยของเขาส่วนตัวของเขาก็คงจะต้องมี เขาใช้เวลาทำอะไรแล้วอาจจะมีการขอคืนดี ขอเวลาให้กับเขาก่อนได้ไหม เพื่อที่จะปรับตัวเองนะคะ ที่จะจากที่เขาเคยอยู่คนเดียว อาจจะรักอิสระหรือโสดมานานก็ได้นะคะ การที่มาคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยบางทีเราอีกฝ่ายเนี่ยเขาอาจจะดูแล take care อย่างดี แต่บางครั้งกลายเป็นฝ่าย ชาวราศีเมษที่ take care กับเขามากเกินไปเหมือนเราให้ไปแล้ว มันกลายเป็นความวุ่นวายกับเขาทำให้เขารำคาญหรืออะไรก็แล้วแต่คิดมากเว่นเวอร์ไปแล้วนะคะทำให้เราเป็นฝ่ายต้องเสียใจ แต่สำหรับเขามีเกณฑ์ที่อยากใช้เวลาและเขาจะอาจจะมาของ้อหรือว่าอาจจะมาขอคืนดีสำหรับความรักชาวราศีเมษตอนนี้ที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะ ก็จะมีเสียงนะคะรบกวนในบางครั้งนะคะผ่านมา ร้านแม่หมอก็จะติดร้านหน่อยนึงนะคะติดถนนนะคะทำให้มีเสียงเนาะต้องขออภัยนะคะ <coughs> หกไม้เท้าสามเหรียญ หกไม้เท้าสามเหรียญ เจ็ดถ้วย ความสัมพันธ์ชาวราศีเมษนะจากแนวโน้มแล้วเหมือนกับคุณกำลังคบคุยกันอยู่นะคะบางครั้งกำลังคบคุยกันอยู่ นะหรือต่างฝ่ายต่างค่อนข้างมีความเชื่อมั่นตัวเองสูง นะคะเป็นไพ่หกไม้เท้าค่อนข้างเจออะไรประสบการณ์ผ่านมาเยอะนะแล้วมาเจอกันเนี่ยแล้วก็คบคุยกันมานานแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างอาจจะขัดข้องกันบ้างความสัมพันธ์คุณบางครั้งมันเกิดความขัดแย้งความไม่เข้าใจนั่นเองเกิดจากความคิดหรือมุมมองวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันก็เป็นไปได้สำหรับคน กำลังนะคะเริ่มต้นกำลังคบคุยอยู่ชาวราศีเมษก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะมันมีผุๆโผล่ๆตรงนี้นะคะมันก็อาจจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้อะแต่เขาแบบกำลังคุยกันอยู่แต่ที่สำคัญคือต่างฝ่ายอาจจะมีความเชื่อมั่นตัวเองต่างฝ่ายอาจจะเก่งเมษก็เก่งชาวธาตุไฟเนาะซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นตัวเองเช่นเดียวกันนะคะเป็นมีไพ่ดาบอยู่ในตำแหน่งเขาต่างคนต่างรู้สึกว่ามัน balance หรือว่ามันไม่ค่อยดีในความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนเหมือนคุยกันแล้วมันก็ขัดคอกันบ้างนะคะ เป็นห้าไม้เท้าเกิดปัญหาความคิดที่แตกต่างแต่ก็อาจจะอยากจะคุยกันแบบช้าๆหรือต่างคนคุยนิดๆหน่อยๆก็เป็นไปได้นะที่เมษกำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่แล้วรู้สึกว่าเขารู้สึกเงียบๆเขารู้สึกไม่ค่อยจะตอบโต้หรือว่ารู้สึกเราไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะแต่มันใช้เวลาสักหน่อยนึงนะดูแล้วนะคะเพราะว่ามีไพ่ Temperance อยู่แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญบางครั้งเขาก็ไม่รู้สึกตัวไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยคุยหรือว่าคุยไม่เก่งก็ได้นะคะ ขอไพ่ สรุปค่ะขอไพ่แนะนำจากไพ่ว่าความรักครั้งนี้ของชาวราศีเมษกับเขาคนนี้นะคะเขาคนนี้มีเกณฑ์ว่านะมีเกณฑ์ว่าจะไป ได้ดีหรือไม่ หรือมีแนวโน้มเป็นอย่างไรขอไพ่ ค่ะขอไพ่แนะนำ ความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ที่กำลังมีปัญหานะตอนนี้นะ บางทีเราอาจจะคิดมากเกินไป มันเป็นจังหวะและเวลาที่กำลังคบคุยกันมากกว่าไพ่ Temperance ขึ้นมาในตำแหน่งเขาไพ่10ดาบอยู่ตำแหน่งของเราและพร้อม The Moon นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ เราอาจจะคิดมาก แล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าใส่ใจเขามากเกินไป เพ่งไปที่เขา บางทีตัวเขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระ หรือว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงพอสมควรหรือรักชอบอะไรนะคะ ตามใจเขาก็เป็นไปได้ ดังนั้นเขาขอเวลานะไม่อย่างนั้นแล้วนะ ความสัมพันธ์ของคุณก็อาจจะอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับใจเย็นอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะเร่งความสัมพันธ์ไพ่แนะนำบอกว่าเป็นไพ่ Hermit นั่นคือไพ่ของความใจเย็นนะคะ แล้วก็พระราชินีเหรียญบางครั้งเราอาจจะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดอยู่คนเดียวฝ่ายเดียวนะคะ จนบางครั้งคิดมากจนทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ราบรื่นมันไปต่อได้ยากไพ่ The Sun นะคะ อยู่ตรงแหน่งนี้จริงๆแล้วนะมันมีช่องทางแต่ว่าจังหวะและเวลามันยังไม่เอื้อกับเราหรือเวลาต้องใช้นะคะ เวลากำลังทำงานของมันอยู่ก็เป็นไปได้ ดังนั้นนะชาวราศีเมษที่กำลังเจอคนถูกใจ หรือกำลังคบกับใครอยู่ บางครั้งเรารู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาหรือเขารู้สึกว่าเขา ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเรารู้สึกท้อรู้สึกที่อยากจะถอย ก็ลองใจเย็นๆสักหน่อยนึงนะคะ ค่อยประคับประคองคุยกันไปก่อนก็ได้ ถ้าหากว่าเรายังไม่เจอใครที่ใช่ นะคะ ถ้าเรายังไม่มีใครที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะนะสานต่อกับเขานะ ถ้าตอนนี้เรายังคบกับคนนี้อยู่หรือว่าบางทีเวลากำลังคบคุยอยู่กำลังพิสูจน์ใจกันอยู่ก็ได้ ถ้าเราชอบเขาจริงๆก็ใจเย็นๆไปก่อนนะคะ มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน มุ่งมั่นในเรื่องของเงินนะคะ ก็คุยกันในฐานะเพื่อนมิตรสหายไประดับหนึ่งก่อน เพื่อมีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่างไรแล้วนะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ